수석지미 유세엽, 아니 유세풍.
ถึงวาระที่ทุกคนรอคอยกับราชองค์การลับตามตัวจิตแพทย์หน้าหล่อกลับวังหลวง ไปรักษาคนไข้บัดเดี๋ยวนี้
유세엽을 부르시오. 당장.
병이 아니옵니다.
กับ Poong the Joseon Psychiatrist ซีซัน 2 ย้อนกลับไปสู่ยุคโชซอนที่ในยุคนั้นไม่มีหมอคนไหนสามารถรักษาทั้งแผลกายด้วยความห่วงใยและเยียวยาแผลใจด้วยความอบอุ่นละมุนละมุนด้วยมือคู่นี้ หากไม่ใช่ยูเซพุง แพทย์ฝังเข็มที่เก่งกาจในทุกด้าน ถ้าไม่ใช่เขาใครก็ทำแทนไม่ได้
둘, 셋.
แต่เขาเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่แตกต่าง โดยหันหลังให้กับวังหลวง ออกเดินทางมุ่งหน้าลัดเลาะไปตามหมู่บ้านที่เดือดร้อน สร้างแรงบันดาลใจ ส่งต่อพลังบวกให้แก่ทุกคนที่ต้องการมาเยียวยา หมอหน้าหล่อคนนี้พร้อมรักษาให้ได้ สำหรับคนที่กำลังเผชิญปัญหาที่ยากเกินหมอหนุ่มจะรับมือไหว ไม่ต้องห่วง เพราะเขามีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กาย แท็กทีมมาครบ ทั้งแพทย์หญิงซออึนอู ที่เผชิญหน้ากับวิกฤตของชีวิต จนสุดท้ายเธอก็ผ่านมาได้ ตกตะกอนความคิดอยากจะมอบความหวังครั้งใหม่ ในการพลิกชีวิตที่ล้มเหลวของชาวบ้าน เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นกลายเป็นเสาหลักที่แข็งแรง ที่ทุกคนในบ้านจะพึ่งพาได้ต่อไป
자단께선 그 보따리를 등에서 푼 적이 없으셨소.
แม้ลูกเล่นเบสิกอย่างคำพูดปลุกใจก็ยังเปลี่ยนความคิดชาวบ้านหัวแข็งที่งมงายไม่ลืมหูลืมตาไม่สำเร็จสักที แต่ทีนี้ก็ยังมีลูกเล่นที่สุดแพรวๆจากเฮจีฮัน หมอชาวบ้านสุดแปลกที่มีวิธีเข้าถึงรักษาชาวบ้านด้วยวิธีที่ประหลาดและได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนยิ่งกว่า โดยความยากง่ายแต่ละเคสที่พวกเขาจะต้องพบเจอ มันช่างน่ายกเป็นเคสตัวอย่างที่ทุกคนสามารถเรียนรู้นำมาปรับใช้ได้จากแนวคิดที่สุดโต่งของทุกตัวละคร
원래 그런 사람이란 없습니다. 모름지기 자신이 원하는 것을 선택하고 스스로 변하는 것이지요.
저도 의술을 익힌 지는 그리 오래되지 않았답니다.
เริ่มตั้งแต่แผลทางกายที่เพียงทายาแป๊บเดียวแผลก็หาย upscale ระดับความยากไปจนถึงเคสที่ผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าแม้ยุคปัจจุบันจะเป็นโรคที่มีวิธีการรักษาจนสามารถหายขาดได้ แต่คิดดูนะคะว่ายุคนั้นมันจะเป็นอะไรที่ยากแค่ไหน แค่เข้าข่ายแสดงอาการออกมา ก็ถูกมองว่าบ้าบ้างละผีเข้าสิงบ้างละจนสุดท้ายทุกคนในหมู่บ้านก็รุมประณามจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป แต่นั่นก็คืองานที่จิตแพทย์ที่ชื่อยูเซพุง ชายผู้ที่จะปัดเป่ารักษาปัญหาทางจิตใจ สลัดความทุกข์ออกจากคนที่ไม่เห็นทางออก และเติมเต็มความสุขให้พวกเขาได้กลับมาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาทั่วไปได้อีกครั้ง ซึ่งในซีซั่น 2 นี้จะช่วยเคลียร์ชัดทุกประเด็นที่ค้างคาใจมาข้ามปีกับเรื่องราวที่เหมือนจะจบลงอย่างสวยงาม ล้างมลทินที่ถูกใส่ร้ายได้สำเร็จ
억울한 누명을 쓰고 문에 출송당했던 의관 유세엽이가 실은 임금님을 구한 진짜 백이 의원이었다는 거.
แต่ความจริงได้เฉลยออกมาว่านั่นเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่อยู่บนปากเหวของยูเซพุงเท่านั้น
어 명이요. 의관 유세엽은 주상전하의 명을 받들라.
เมื่อความเหลื่อมล้ำและอยุติธรรมที่เลวร้ายยังคงก่อตัวขึ้นจากคนชั่วในทุกๆวัน ยูเซพุงจึงต้องกลับมาสานต่อเจตนารมณ์พิสูจน์เส้นทางการเป็นจิตแพทย์ของเขากันอีกสักรอบ
방도가 어찌 없겠습니까?
แท็กทีมโบ๊ะบะเคมีดีเกินต้านในทุกโมเมนต์ที่เราคิดถึง พวกเขาจะกลับมาครบเซตเช่นเดิม
어서 들어와서 들.
어디가 아파서 오셨소?
แต่ซีซั่นนี้ทีมผู้สร้างเขารู้แล้วแหละว่าเรื่องนี้ขาดอะไรไป นั่นก็คือ Love Line ที่จะมาเสริมให้ทุกคู่ได้ฟินกันอย่างทั่วหน้า ตั้งแต่ความรักสามเศร้า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่สิ สี่เศร้าต่างหาก
무례하네. 지금 뭐 하는 짓인가?
지금 무례한 건 자네 같은데.
และที่ห้ามคลาดสายตาก็คือความสัมพันธ์ที่ชวนช็อต feel ของหมอเยจีฮันกับเธอจากวังหลวง
여기 아이고.
เตรียมตัวไปลุ้นไปสนุกไปตลกขยับกรามแบบทีๆด้วยความฮาที่ไม่มีแผ่ว และร่วมกันไขคดีตามสืบสวนเรื่องราวที่ยังไม่ถูกเฉลยกันต่อได้เลยกับ Poong the Joseon Psychiatrist ซีซัน 2 สามารถรับชมซีซั่น 2 ซับไทย ทุกวันพฤหัสศุกร์เวลา 5:30 น.และรับชมซีซั่น 1 ทั้งภาคไทยและซับไทย ครบทุกตอน ดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Viu อัปเดตทั้งซีรีส์และวาไรตี้ใหม่ๆ ไม่ตกเทรนด์ให้คุณได้ฟินก่อนใครเพื่อน และหากใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ช่อง Viu Thailand ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ